ครับ ม้วนหัวได้เดี๋ยวคุณครูยายไปดูตามเส้นนะลูกนะ ตัวบนนี้ด้วยอย่าลืมอย่าลืม ม้วนหัวตรงนั้น เก่งมากน้องอุ้มเก่งมากลูกโอเคทำไปเรื่อยๆนะคะดูน้องว่านสิม้วนหัวถูกทางไหม บังยายทำไมล่ะลูก บังคุณครูยายทำไม น้องว่านม้วนหัวได้ถูกทางเก่งมากเขียนสวยด้วยดีฝีมือดี คุณไอด้าดูซิ มองไม่เห็นเดี๋ยวคุณครูยายขยับก่อน เขียนไปลูกคุณครูยายจะดูเขาเขียนถูกไหม ม้วนหัวถูกทางแล้วจ้ะโอเก่งไอด้าม้วนหัวถูกทางเก่งมากอลิสมั่งอลิสมั่ง ครับ ครับ อ๋ออลิสเขียนดีมากเลยผ่าน มาขอดูน้องมินมินสิลูก มินม้วนหัวถูกทางโอเก่ง ใช่ม้วนอย่างนี้เลย นี่แหละชื่อเราปออาปาเห็นไหมคะ ลออิลิเห็นไหมชื่อหนูเขียนง่ายมากเลยเนอะ อันนี้กนกทิพย์แท่งสวัสดิ์ เขียนสวยๆนะลูก
ต้องเขียนชื่อไว้
เขียนสิลูก ให้ตรงเส้นเป๊ะเลยนะถึงจะถูกใครทำไม่ตรงเส้นไม่ได้นะลูกดูเดือนมากนะ ม้วนหัวถูกทางโอ้โอ้โอ้เก่งมากเก่งมาก คนนี้ม้วนหัวได้ดีแต่ไม่ค่อยตรงเส้นเอาให้ตรงเส้น อย่าใจร้อนนะเห็นไหมมันเบี้ยวออกจากเส้นนะ อย่างนี้แหละอย่าให้เบี้ยวออกจากเส้นตั้งใจเขียนสวยๆเก่งเยี่ยม ไหนดูสิ ดารินโอ้ยลูกสาวแม่นี่จับมือข้างซ้ายจะทำยังไง <laughs> จับดินสอข้างซ้าย เดี๋ยว นี่ ก่อนกนก คำพันทอง หัวหอหีบเก่งมากถูกต้องเลย ไหนคุณคารวันถึงตัวไหนขอดูซิ ม้วนหัวถูกไหมอึบอึบ อย่างนี้สิจึงเรียกว่าคนเก่ง ทำไปเรื่อยๆลูกทำไปเรื่อยๆม้วนไป ม้วนไปลูกม้วน แล้วก็อ้อมมา แล้วก็ลากขึ้นนั่นเห็นไหมตัวการัน ถูกต้องเก่งมากค่ะ ไหนดูซิคนต่อไป คนนี้
คุณครูบอกว่า
เอาเร็วๆเข้าคุณครูยายจะดูม้วนหัวยังไง
ข้างบนเขียน คุณครูหนูเขียนบรรทัดหนึ่ง
จ้าเขียนเลยลูก
คุณครูลูกของหนูส
ยังลบเหรอเดี๋ยวคุณครูยายเอาให้เดี๋ยวสระอาต้องลากบนลงล่างครับ
ี
อย่าทำผิดลากบน ลงข้างล่างจำไว้นะต่อไปจะได้ไม่ผิดอ่ะพอสำเภาม้วนหัวไปทางไหนลองดูซิ เก่งมากโอเค
บาบูบูอะไร
อ่ะคุณ คุณออโต้ตั้งใจทำอย่าให้ออกนอกเส้น
คุณครูหนูเอาละเต้นนิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไหนดูซิ เก่งมากเลยลูกม้วนหัวให้คุณครูยายดู
คุณครูยายหนิง
ครับโอ้โห
โอ้ป่า
หมูป่าทำบรรทัดนี้ด้วยนะลูกบรรทัดนี้ยังไม่ทำเลยนี่ต้องทำอันนี้ด้วย กัลยากรเอาตรงนี้อีกนี่สองแถวนะทำให้ได้สองแถวก่อนค่อยเล่น ม้วนหัวก่อนลูกสอเสือม้วนหัวอู้ยสลักกรนี่มันเก่งจริงๆคุณชลากรคุณเก่งมากอ่ะเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว พี่พัดก็เก่ง โอเคม้วนหัวไม่แต่ครูสิลูก อยาก เก่งมาก ยูโรของยูโรอยู่ไหน ชื่อหนูหายไปไหนล่ะ อย่าอยู่ในกระเป๋าไปเอามาเขียนก่อน มาเขียนอย่าไปเขียนที่บ้านคุณครูไม่รู้ เอา จันตา มีคนมารับแล้วลูกไปทำต่อที่บ้านนะคะ พี่ไนท์ทำได้ไหม
คุณครูทำได้แล้ว
พี่ไนท์เก่งมากครับผมเก่งมากทำต่อไป ไนท์เก่งมากใช้ได้ เอาออโต้บ้าง พี่พัดทำได้
ทำได้
ทุกคนครบแล้วโอเค ยูโรมานั่งเขียนไปออโต้มา
พรุ่งนี้หนูอยากเล่นใส่หลอดอีก
ได้เลยเดี๋ยวคุณครูยายมีป้ายตัวเลขให้ด้วย